ครับขอถือโอกาสสวัสดีนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นรอบเป็นอาการที่สามที่ผมเองรู้สึกว่าเฮ็ดมาเนี่ยหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ แต่บ่ได้เกี่ยวกับโรคอย่างอื่นเลยครับหนึ่ง ถ้าผู้ใดปวดฟัน เสียวฟันเหงือกบวมนะครับ ถ้าท่านใส่อมน้ำหมาก ปวดฟัน เสียวฟัน เลือดออกตามไรฟันนะครับ หายแน่นอนนะครับ ผมใส่มาแล้วนะครับ เนื่องจากว่าอาการปวดแขวปวดฟันนี่เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าทรมานแห้งนะครับ ผมเคยไปถอนฟันแต่หนึ่งแล้วนะครับเหงือกบวมเป็นเป็นหนองเป็นอย่างจนว่าหมอบอกว่าเออเป็นอย่างคือจังปล่อยไปโดนเนี่ยบ่ กับบ่อยากถอนนะครับ เนื่องจากก็มันกลวยหน่อยๆมันโยกหน่อยๆมันก็ทำให้มีการอักเสบแล้วก็เป็นหนอง ไอ้ทำให้อยู่ในสภาพที่ว่า แต่เฮาเองมันทรมาน กินน้ำเย็นกินน้ำหยังก็บ่ได้เสียวฟันไปหมดนะครับ พอผมได้หูน้ำหมากนะครับน้ำหมากในที่นี้ก็คือว่าท่านเอาหมากอ่อนมา แล้วก็มาตำตำแล้วก็บีบเอาน้ำมาแล้วก็มาอมนะครับ ท่านสิถ้าอมประมาณอย่างหนึ่งนาทีมื้อละสองเทื่อนะครับ เช้าเย็นก็ได้หรือท่านปวดยามใดท่านอมยามนั้น หรือช่วงนี้แต่มีถ้าท่านมีความประสงค์ต้องการอยากจะรักษาแขวรักษาฟันนะครับ อมน้ำหมากนะครับท่านเฮ็ดน้ำหมากคือซื้อผสมกับน้ำอุ่นแล้วก็คั้นออกมาบีบเอาน้ำมาแล้วก็มาอมนะครับ ท่านจะรู้สึกว่าคุณสมบัติเกี่ยวกับบักหมากนี่สุดยอดเลยนะครับ พอแขวของท่านฟันของท่านเนี่ยอาการปวดก็สิบ่เกิดขึ้นอีกเสียวฟันก็สิบ่เกิดขึ้นอีกเลือดออกตามไรฟันก็สิบ่เกิดขึ้นอีกหรือมันเกิดขึ้นแต่เฮาอมปั๊บหยุดเลยนะครับ เลือดออกตามไรฟันเลยครับ ถ้าท่านอมปั๊บนี่สมมติว่าท่านเอ่อไม้จิ้มฟันแล้วไปแทงรู้สึกว่าเลือดออกตามไรฟันเนี่ยครับ ท่านเอา น้ำหมาก มาอมไว้จักหนึ่งนาทีนะครับ เลือดออกตามไรฟันเนี่ยบ่ถึงหนึ่งนาทีหรอกครับหยุดเลยนะครับ อาการเสียวฟัน อาการปวดฟันนะครับแต่ท่านอมมื้อละสองเทื่อเนี่ยท่านรู้สึกว่าโอ้ย มันจะเป็นดีแห้งนะครับ นี่คือลักษณะคุณสมบัติน้ำหมากที่ผมรับประกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันหายแน่นอน แต่บ่แม่นเป็นโรคอย่างอื่นเด้ บางคนอาจจะปวดย้อนเป็นโรคมะเร็งในปากอะไรอย่างต่างๆตัวนั้นบ่ได้เกี่ยวกันเลยครับแต่ว่าอยู่ในลักษณะอาการปวดฟันอาการเสียวฟันอาการเลือดออกตามไรฟันตามปกติที่เราเป็นกันอยู่นี่แหละครับ มันสามารถในลักษณะที่จะรักษาคุ้มครองปากและเฮานี่ได้นะครับ ผมใส่มาแล้วได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันนี่นะครับแขวฟันที่ผมเคยเจ็บเคยปวดนะครับที่มันเคยโยกบางบางอันนี่มันโยกโยกดู พอมาอมดูโดนเข่ากลายเป็นหยุดเลยนะครับ แล้วก็การระคายเคืองอย่างต่างๆหาย ฉะนั้นอยากจะบอกพี่น้องทุกคนทุกท่านว่า ผู้ใดที่เป็นโรคปวดฟันเสียวฟันเลือดออกตามไรฟันนะครับ รู้สึกว่าบ่สบายนะครับ เมื่อมีอาการปวดแข้วปวดฟันขึ้นมาเนี่ย ท่านเฮ็ดน้ำหมากไว้ เอาบักหมากอ่อนมาตำ ตำแล้วใส่น้ำอุ่น คั้นเอาน้ำมา แล้วก็มาอมนะครับ ประมาณมื้อละสองเทื่อนะครับ อาการปากของท่านเนี่ย จากเคยปวดแข้วปวดฟันนะครับ มันสิหายแบบท่านอัศจรรย์ที่สุดเลยนะครับ ท่านบ่จำเป็นต้องไปใส่อย่างอื่นบ่ต้องไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับ ท่านลองแบบผมนะครับ ได้ได้ในความรู้สึกของผมนะ ตอนนี้ผมว่าหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ใดมีอาการปวดฟันเสียวฟัน น้ำเลือดออกตามไรฟันเนี่ยนะครับ ท่านจะรู้สึกว่าโอ้ปากของท่านต่อไปสบายแล้วนะครับ นี่คือผมใส่มาดูแลและดูแลสุขภาพฟันของผมก็คือน้ำหมากนี่เองนะครับ ท่านลองลองเบิ่งนะครับ อยากจะให้ทุกคนทุกท่านลองเบิ่งนะครับ ถ้าบ่มีถามมาที่ผมนะครับ ผมสิส่งน้ำหมากไปให้ แล้วท่านอมมื้อละสองเทื่อเท่านั้นเองปากของท่านหนึ่งเสียวฟันสองเลือดออกตามไรฟันเหงือกบวมเหงือกต่างๆ ซึ่งมันเกิดอยู่ในลักษณะธรรมชาตินะครับบ่แม่นเกิดย้อนโรคมะเร็งย้อนโรคอย่างอื่นนะครับ มันเป็นโรคที่ทุกคนต้องเกิดต้องเป็นนะครับ เวลาฉะนั้นเขาได้ถอนแขวถอนฟันก็ย้อนมันเจ็บแขวนี่แหละครับ บอกทุกคนทุกท่านว่าปวดแขวปวดฟันเสียวฟันเลือดออกตามไรฟันหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม